สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น พาราสปังกิกันนะฮะ ซึ่งเป็น mod ของผมเอง ถ้าไม่เชื่อ ดูนี่ เห็นในตัวสีฟ้าไหมฮะ นั่นแหละ Elite Project ซึ่งปกติมันจะเป็นรูปแชร์แชร์แบบนี้ใช่ปะ แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะอันนี้เพิ่มอันนี้มาด้วย ซึ่งแน่นอน มัน มันคือของผมจริงๆฮะ อย่า ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมของผมกัน โอเค ซึ่งเกมของผมก็ ก็จะเกี่ยวกับเป็นพาราสปังเกอร์นะ ถึงแม้มันจะมีคนทำสามคนแล้วที่ผมเห็นนะ แต่ว่า <laughs> ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไป โอเค ตัวแรกโอเลนฮะ เสียงก็เป็นแบบนี้แหละ ว่าแต่ทำไมเสียงมันแปลกๆวะเนี่ยผมฟังจากโทรศัพท์ ส่วนเลดี้ฮะ ไอ้ ไอ้บอทนี้ผมทำค่อนข้างนานนะ ประมาณ สามสี่วันนี่แหละ โอเค ส่วนคูเกอร์ก็ปกติ ไม่มีอะไรมาก แค่นั้นแหละ มันจะมีแค่ไม่กี่ มันจะน่าจะมีแค่หนึ่งตัวมั้งที่ผมคิดเองอะ โอเค ตัวต้นไม้ ถามว่าทำ ถามว่าทำไมมันถึงไม่ติด ไม่ติดพารานะ ไม่ติดพารานะฮะ ก็เพราะว่ามัน มันเป็นคนละตัวกับไวเนเลียฮะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ขึ้นต้นด้วยตัว S ฮะ โอเค ซึ่งไอ ไอตัวเนี้ยมันมัน มันคนละตัวกับไวเนเลีย มันไม่ใช่ไวเนเลีย มันคือไวเนเลียตัวน้อย โอเค เดี๋ยวไปดูเกวกันต่อ เกวคุณก็รู้ว่ารอดอะ อันนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรมากอยู่ดี ส่วนบัตรคุณก็รู้ว่าหนอนขึ้นนะ หนอนมาขึ้นตัว
เม็ดอย่างเดียว เราจะมา มาเถอะ
ส่วนนี้ ผมคิดเองฮะไอ เนื่องจากว่าถ้าจะให้ทำแบบ
ใครเอาเปรียบแล้วคือ
แบบพาราสปังกี้จริงๆ มันก็คงจะแบบ ก็ยากนะ เพราะเพราะว่าผมก็ขี้เกียจด้วย
เขารู้ทั้งบริษัทแล้ว
ส่วนการโหนดทำยากสุดเลยฮะ
ผมเป็นคนประกาศจะตาย
ถึงแม้มันจะมีแอนิเมชันให้อยู่แล้วก็เหอะ สกาย คุณก็รู้ว่าหัวหัก หัวขาดครึ่งเลย เฟรดดี้ฟาสเบย์ด้วย ไปก่อนดีกว่า ส่วนมิสเตอร์ซันนะฮะ
คนกลับแล้วมายังไง
ประมาณนี้แหละ นี่คือ ดูโพมังกรสุดเกรียน โอเค
ระวังหมา
ประมาณนั้นแหละฮะ ซึ่งผมเปลี่ยนใหม่แทบทุกตัว ยกเว้นตัวพิเศษด้านบนนะลืมบอก เพราะฉะนั้นผมจะไม่รีวิวตัวพิเศษด้านบนแล้วกันเนื่องจากว่าทุกคนก็รู้น่าจะรู้กันหมดแล้ว
แกต้องอังกฤษถ้าเกิดมาไหวก็มา
โอเค ไซมอนคุณก็รู้ว่าหน้าหาย
หัวหน้าเข้ามาวันนี้แต่โห โคตร โคตรร้อนอ่ะ
โอเค ประมาณนี้ฮะ
ให้อยู่แป๊บเดียว
ทันเนอร์ ปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย
จะตี เมื่อวานค่อยหยุด
เออ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนโปโลในโหมด horror นะฮะ ส่วนไอบีคอนอะไรที่เขาพูดถึงกันนะนะ
เจ็บแล้วก็คือว่า
แต่แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามัน มันแบบขี้เกียจเปลี่ยน โอเคไหมฮะ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง ส่วน ส่วนเวนด้าป่วย ป่วยเลือดออกจากปากเลย พิงกี้ ผ้าพันแผลหนึ่งก็ช่วยได้ ไม่ช่วยไม่ได้เลย
มันไม่น่าคิดว่าจะมา
เจวิน พ่อหนุ่มเทสดี โอเค ประมาณนั้นแหละ อันนี้มาโปรโมทเกมของผม ซึ่ง
น้ำสงสารน้ำหวาน
เออ ใส่ไปเลย เดี๋ยวผมจะรีวิวทุกตัวพร้อมกันละ เพื่อความไม่เสียเวลา เพราะผมขี้เกียจตัดต่อ
เออ
โอเค เอเลดี้ผมคิดเองนะการติดเชื้อของมันเนื่องจากว่ามันแบบ คือไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงหัวมันขาดขนาดเนี้ย มันแบบ อ่า ผมก็เลยเปลี่ยนให้มันมีหนอนออกมาจากหัวเลย
ที่เดินมา
ส่วนคูเกอร์เหมือนเดิมแต่แต่มันไม่เปิดหน้า
เออเออ
มัน
น่าจะ
เพราะว่าผมขี้เกียจ ส่วน ส่วนฟันบด ก็ตาย ตายไปแล้ว ทุยจะไม่ตาย สีฟ้ามันยังอยู่เลย สวยตัวนี้รอด ไวนิเลียตัวน้อยรอด อันนี้เสียใจ
ทำไม
อันนี้ก็เปลี่ยนหน่อย แต่ก็ยังก๊อปมาอยู่ดี ถามว่าทำไมมันยิ้มใช่ไหมฮะ มันควรจะไม่ยิ้มสิ
น้องก็คือเขาไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ คือมันคิดว่าหนอนเป็นเพื่อนฮะ ก็เลย
ทำไมต้องใจดำ
คิดแบบนั้น อ่ะนะ
ไม่ใช่แล้วทำไมจอยเป็นคนอย่างเงี้ย
ส่วนการโหนดเป็นแบบนี้เลย ค่อนข้างดี
น้ำว่าไม่ต้องคิดอะไร
เออว่าแต่
ต้อง
เออว่าแต่ว่า <coughs> ถามว่าทำไมผมไม่ให้ไปดูโค้ดใช่ไหมฮะ
ใช่น้ำหวาน
มันคือโทรศัพท์
ก็คือว่า
ถามว่าทำไมผมไม่อัดในคอมล่ะ อ๋อ
ถึงเขาจะเป็นพี่ชายแต่ว่าก็คือ
มันอัดในคอมไม่ได้ มันไม่มีเสียง ใครก็ได้ช่วย ช่วยบอกผมทีว่าอัดให้มีเสียงยังไง
เออเพราะว่าเป็นพี่ชายเนาะ
ในคอมอะ
คือ
โอ้ผมเกลียดไอ้ตัวนี้ออกไปห่างๆเลย
เราก็หาคนช่วยเนาะ
นี่สกายผมนำ
เข้าใจแต่พี่ไม่
อยากนำเสนอสุดแล้ว เนื่องจากว่าสกายเป็นตัวที่ผมทำนานสุดแล้ว เรื่องทานทำแอนิเมชันเนี่ย โอเค
ไม่เขาบอกว่า
มิสเตอร์ซัน รูเต็มเลย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้
แว่นหายด้วย
เขาถึงก่อนที่แล้ว
<coughs>
อ่าถ้าเกิดเขาจะ อ่าถ้าเขาจะโทรถ้าเขา
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ
ดูพวก มังกรหัวกะโหลก โอเค ประมาณนี้ฮะ มิสเตอร์ทรี ต้นไม้หัวโล้น โอเค ไปละ ไซมอน สัตว์ประหลาดแห่งเมืองโหระพา
เกี่ยวอะไรกันเล่า ไม่ใช่อ่ะมันไม่มันไม่ถูกถ้าเกิดเป็นคลิปกัน
โอเค ไซมอนแอนิเมชันมันจะแปลกๆหน่อยฮะ
จะมาขืนน้องทำไม
เพราะว่ามันตัวใหญ่ ไม่ขี้เกียจขยับเยอะ
เปลี่ยนไปมือแต่
ทันเนอร์ ผมก็อยากนำเสนอเหมือนกัน แต่น้อยกว่าสกาย
อย่างนี้ คุยกับใครไม่ได้เลย
ไอตอนที่ผมคิดอันทำการทำแอนิเมชันได้อะผมไม่เอาอะไรละจะทำแอนิเมชันให้ได้ แต่พอผมไปทำสกายเท่านั้นแหละอยากอยากจะออกทันทีเลย อุ้ย ส่วนเวนด้า ผมขี้เกียจฮะตอนนั้น พิงกี้ผมก็ขี้เกียจนะ แต่น้อยกว่าเวนด้า ฮะ โอเคเจวินกลายเป็นพระเจ้าไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่พระเจ้าอยู่ดี โอเค ผมมาเพื่อแค่นี้แหละ สวยตัวด้านบนไม่ติดเชื้อ ทุยมันจะติดเชื้ออะไรฮะ แต่ว่าแบบ แต่ว่าแบบมันขี้เกียจอะผม ผมก็เลยหยุดทำไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาทำแล้วกัน โอเค ส่วนในแกลเลอรี่ก็ยังเหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมในสปังกี้ทุกอย่าง ในสปังเกอร์ทุกอย่างเลย ส่วนตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมฮะ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ <sighs> อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆด้วยล่ะ ผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายของวิดีโอแล้วกัน สำหรับในคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละครับ โอเค ผมไปละ มันเหนื่อย คลิป